จดเป็นลิขสิทธิ์ดี หรือจดเครื่องหมายการค้า หรือคุ้มครองเป็นสิทธิบัตร หรือเก็บเป็นความลับทางการค้าดี ผลงานสร้างสรรค์ต่างๆของเรามากมายจะเลือกความคุ้มครองเป็นอะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ลิขสิทธิ์นะครับ คุ้มครองผลงานสร้างสรรค์ที่เกิดจากผลงานที่ให้อารมณ์ความรู้สึกยกตัวอย่างเช่น เพลง ดนตรี ภาพวาด บทละคร โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สิ่งเหล่านี้จัดเป็นงานลิขสิทธิ์ ซึ่งจะได้รับความคุ้มครองเมื่อคุณ Express หรือแสดงมันออกมา ซึ่งจะได้รับความคุ้มครองทันทีโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องจดทะเบียน แต่ถ้าคุณมีโลโก้ร้าน มีชื่อร้าน มีสัญลักษณ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ และต้องการใช้กับสินค้าหรือบริการ สิ่งเหล่านี้ต้องจดเป็นเครื่องหมายการค้า ซึ่งต้องทำการจดทะเบียนในประเทศที่ต้องการขอรับความคุ้มครอง ถึงจะได้รับความคุ้มครองนะครับ ส่วนถ้าคุณมีงานที่เป็นงานประดิษฐ์ มีฟังก์ชันการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น สูตรอาหาร เครื่องจักร ระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือสูตรทางเคมี สิ่งเหล่านี้สามารถคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรได้ ซึ่งต้องทำการจดทะเบียนในประเทศที่ต้องการขอรับความคุ้มครอง ถึงจะได้รับความคุ้มครองครับ แต่ถ้าคุณมีสิ่งที่มีประโยชน์ทางการค้า และไม่ต้องการบอกใคร ยกตัวอย่างเช่น มีสูตรลับ มีข้อมูลลูกค้า ซึ่งเอาไปใช้ในประโยชน์ในทางธุรกิจได้ สิ่งเหล่านี้ถ้าเรามีการเก็บปกป้องเป็นความลับเอาไว้ มีกระบวนการเข้าถึงอย่างเป็นระบบ สิ่งเหล่านี้สามารถปกป้องเป็นความลับทางการค้าได้ ซึ่งจะได้รับความคุ้มครองถ้ามีคนมาขโมยความลับ เขาก็จะทำการละเมิดความลับทางการค้าของเรา ซึ่งถ้าคุณสงสัยว่าผลงานสร้างสรรค์ของคุณจะขอรับความคุ้มครองเป็นอะไรที่ ATPSERVE เรามี iPro Concept สามารถช่วยคุณวิเคราะห์สิ่งที่สร้างสรรค์แบบ Insightful เจาะลึกว่าผลงานของคุณต้องขอรับความคุ้มครองเป็นแบบไหน ถ้าสงสัยทักหาที่ปรึกษาของเราได้เลยนะครับ